คุณหมอคะถุงยางปลอดภัยที่สุดแล้วหรือเปล่าในการป้องกันการตั้งครรภ์
ถ้าเป็นเรื่องป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ จริงๆถุงยางคู่กับการทานยาคุมกำเนิดก็จะได้ประสิทธิภาพมากกว่า
อืม
การพยายามคุมกำเนิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดแบบจะเอาให้ดีไปเลยก็คือสำหรับคนที่ไม่อยากมีลูกแล้วก็คือทำหมันไปเลย ทำหมันก็จะชัวร์กว่า แต่ทุกอย่างเนี่ยทางการแพทย์เราบอกเสมอว่าไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางการแพทย์เพราะถึงทำหมันบางทีมันก็เคยเกิดเป็น
ค่ะ
report ได้ว่าท่อที่เราตัดทำหมันไปแล้วมันเชือกมันอาจจะหลุดหรือมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างมันกลับมาต่อกัน
ค่ะ
ก็มีถุงยางก็ขึ้นกับเทคนิคการใส่ไซส์การเลือกถุงยางอีกค่ะ
อา
คุณภาพของถุงยางอีกว่าเก็บถูกต้องไหม สมมุติว่าถ้าเกิดว่าถุงยางเราใส่ตอนที่เขายังไม่ได้แบบขนาดเต็มที่อย่างเงี้ยก็มีโอกาสจะลื่นหลวมหลุด
อืม
ใส่ไม่เป็นหรือว่าเก็บเอาไว้ในที่ร้อนจนกระทั่งคุณภาพยางมันเสื่อมเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงว่าก็มีโอกาสที่จะป้องกัน
อืม
การตั้งครรภ์ไม่ได้ หรือแม้แต่ในเรื่องของพวกตระกูลพวกยาคุมกำเนิดมันก็มีหลายแบบทั้งแบบยากินยาฉีดยาฝังอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยถึงแม้ว่าประสิทธิภาพจะค่อนข้างดีคือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่เราก็พบว่ามีสิ่งที่เราเรียกว่าความผิดพลาดของมนุษย์อ่ะ
อืม
คือบางทีก็กินเข้าไปแล้วอาจจะมีแบบต้องกินยาแก้อักเสบอย่างอื่น เผลอลืมไม่ได้กิน กินไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีผลทำให้ประสิทธิภาพของยามันลดลง
ค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าใช้เรื่องของ เอ่อ พวกยาคุมกำเนิดควบคู่กับการใช้ถุงยางอนามัยก็เป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ได้ประสิทธิภาพ
ค่ะ
สูง
อา
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะถุงยางอนามัยเนี่ยเขาก็มีคุณภาพของเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะปลอดภัยหรือว่าไม่ปลอดภัยอีกอันหนึ่งปัจจัยคือวิธีการใช้ว่าใช้ถูกหรือใช้ผิดเหมือนที่คุณหมอฟ้าว่านะคะเพราะฉะนั้นต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเพิ่งหัดใช้ถุงยางครั้งแรกๆเนี่ยก็ต้องไปค้นหาข้อมูลหน่อยว่ามันจะสวมใส่ยังไงจะถอดยังไงเรื่องนี้สำคัญนะคะ
ใช่